สวัสดีครับพบกับผมพิธีกรสุดน่ารักนะครับตุ้มตามเดอะสตอร์นะครับวันนี้เรามาที่วัด เล่งเน่ยยี่นะครับผมจะพามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามผมมาเลย นี่นะครับก็เราจะขึ้นไปแล้วก็จะ รับธูปตรงนี้กับพวงมาลัยตรงนี้นะครับเป็นราคา20 บาท แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ จุดแรกที่เราจะไหว้คือ เราจะไหว้ฟ้าดินตรงนี้3 ดอกนะครับผม นี่คือชั้นที่2ครับเหมือนจะเป็นไหว้ธรณีใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นถวายพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นจุดไหว้กับธูปจุดที่2ของเรานะครับแล้วก็จะจุดเราจะปรับเป็น6 ดอกแล้ว ครับผมไปชั้น3กันเลยนะครับ เราไหว้กันเร็วมาก ข้างบนไหมครับ ลองมองไปสัญจรนอนดึกอยู่ข้างบนนะฮะ มีบอลเออโม่นะครับเออโม่ นี่เป็นจุดไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมที่ที่ทุกคนมาสักการะกันนะฮะ ได้ยินเสียงว่าวะโอเคนะ เรามาข้างในนะครับ เราจะเห็นเจ้าแม่กวนอิมพันหวีนะครับ ดูนะครับ ซูมนะฮะซูมนะฮะ เพราะ สวยมากสวยมาก ดูแค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็ทั้งหมดมี4ชั้นนะครับแล้วก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผมจริงๆแล้วผมเป็นคนพูดเสียงดังมากนะแต่นี่อยู่ในวัดพูดไม่ได้ครับ แม่งโคตรอึดอัดอะ ตาม ไม่ไป
独自在山坡，高处未算高。云在冷笑，暗前无路。浮云由身边发出警告，我高。